ติดกระทะว่ะ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มามาเด้อครับ มื้อนี้ครับ นี่มากินยามค่ำยามเย็นเนาะ นี่ก็ได้นี่ครับ ยำเล็บมือนาง นี่ยำเล็บมือนางครับ เต็มชามบิ๊กๆ เลยนี่ ป๊าด ตีนไก่ มีแต่ตีนใหญ่ๆ เลย ตีนไก่เล็บมือนางครับ นี่ก็ใส่ผัก ปรุงรสชาตินัวๆ จัดจ้านจัดจ้าน นี่ใส่ผักสมุนไพรเยอะๆ นี่ แล้วก็มีไข่ดาวมากินแกล้มกินเคียงกับผักถั่วเนาะครับผม มา คำแรก เอาชิ้นเล็บมือนางตีนไก่ก่อนเลย นู่นครับ แหม แค่นิ้วเดียวนะเนี่ย เต็มช้อนเลยครับนี่ อื้อหือ จัดจ้านดีมากเลย แกล้มกับมะเขือเทศนะครับ อื้อหือ แซ่บนัว ถูกลิ้นถูกปาก นัวนัวจัดจ้านมาก อื้อหือ มาเอาตอนผักหัวกะหล่ำก่อนเลยเนี่ย กินผักเยอะๆ มีประโยชน์ อื้อหือ หัวแครอท หัวหอมใหญ่ อื้อหือ ไข่ดาวยางมะตูมเลยครับเนี่ย ซวบ มา จัดลงไปเลย ตามหิวตามชอบ อื้อหือ สุดยอดแห่งความจัดจ้านความนัวเด้อครับ นี่มากินเป็นกับแกล้มยิ่งแซ่บ กินเป็นกับข้าวยิ่งดี ตีนอวบๆ เลย ตีนไก่เล็บมือนาง อื้อหือ ซดลงไปเต็มๆ ปากเลยเนี่ย จัดจ้านถูกปากมากๆ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อื้อหือ จัดจ้านมากๆ ครับ แซ่บแซ่บนัวนัว สุดยอด สุดยอด สมตามหิวตามอยาก นี่มากินแกล้มเข้าด้วยกันกับไข่ดาวยางมะตูม แกล้มกับผักถั่ว นี่ก็มีส้มน้ำผึ้งครับ นี่เอาไว้ปิดท้าย เวลากินอิ่มจัดเต็มแล้วก็มากินส้มเป็นของหวานปิดท้ายอาหารแนวแซ่บมื้อนี้ครับนี่ โอ้ สีสันชวนหิวครับ มาเลย บ่ได้กินนานแล้วครับผมนี่ ยำเล็บมือนาง ของชอบ จัดจ้านมากๆ พ่อแม่พี่น้อง แซ่บนัวแซ่บนัวครับ